หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำอย่างไร เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พอหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นแต่เช้าต้องออกกำลังกายตื่นแต่เช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยสัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูในหน่วย หนาวนี้มีสุขนะคะเกี่ยวกับเรื่องลักษณะของฤดูหนาวสภาพอากาศในฤดูหนาว โรคที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวการเกิดไฟฟ้าสถิต และเครื่องใช้ในฤดูหนาว ฤดูหนาวลักษณะของฤดูหนาว เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ พอถึงหน้าหนาวอากาศจะเป็นยังไงคะ หนาวใช่ไหมคะ จะมีอากาศหนาวตอนเช้าๆจะมีอะไรเอ่ยเป็นละอองน้ำเล็กๆเล็กๆถ้าเด็กๆดู หมอกใช่ไหมคะ หมอกเป็นสีอะไรคะ หมอกเป็นสีขาวนะคะเต็มหมดเลยนะคะถ้าอากาศหนาว และ ถ้าเด็กๆเดินไปที่หน้าบ้านที่มีหญ้าอยู่ก็จะเห็น หยดน้ำอยู่บนใบหญ้าด้วยใช่ไหมคะ สำหรับบนท้องฟ้านั้นอากาศก็จะมัวลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่า จะมี ฝนตกแต่มันไม่ใช่นะคะเนื่องจากว่าอากาศข้างบน มันเย็นและท้องฟ้าช่วงเช้ามันก็จะมัวๆและจะมีละอองหมอกมีพวกนี้ กระจายไปทั่วบริเวณทำให้อากาศรู้สึกว่าในช่วงเช้านั้นน่านอนใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้ โรคที่มากับฤดูหนาวก็คือ โรคหวัดอีกเช่นกันพอฤดูฝนก็หวัดฤดูหนาวก็หวัด เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูแลตนเอง โดยการ ใส่เสื้อผ้าแบบไหนคะ แขนยาวนะคะถ้าหนาวมากๆเราก็ต้องมีหมวก มีผ้าพันคอ เสื้อแขนยาวมีหมวกมีผ้าพันคอแล้วต้องมีอะไรด้วยคะถ้าหนาวเยอะๆอย่างถ้าเราไปเที่ยวภาคเหนือ มีถุงมือแล้วก็เวลานอนกลางคืนถ้าหนาวจัดเราก็ต้องใส่ถุงเท้าใส่กางเกงขายาวใช่ไหมคะทีนี้เมื่อฤดูหนาว สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเป็นที่โรงเรียนคุณครูก็จะให้เด็กๆทดลองการเกิดไฟฟ้าสถิต การเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นอยู่กับอุปกรณ์กี่ชนิดคะเด็กๆทราบไหมคะ สองชนิดนะคะ เราอาจจะนำมาถู อย่างเช่นใช้ผ้ามาถูกับลูกโป่งถูนะคะ ถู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 จนเกิดความร้อน แล้วอาจจะเอาไปวางบนศีรษะของเรา แล้วทีนี้ลูกโป่งนั้นกับเส้นผมของเราจะเกิดไฟฟ้าสถิต เส้นผมเราก็จะชี้ขึ้นไปติดกับลูกโป่ง หรือไม่ก็อาจจะใช้หวีนะคะ มาถูกับกระโปรงของเรา แล้วมันก็จะเกิดความร้อน เมื่อเราเอาไปหวีที่ผม ผมเราก็จะชี้เช่นกันนะคะ ฤดูหนาวมาตรงกับวันปีใหม่พอดีเลยนะคะ ปีใหม่ ปีนี้ขอให้เด็กๆอยู่พักผ่อนที่บ้านทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว เปิดเทอมปีหน้านะคะ ปีหน้าคือปี 2565 ปี 2564 จบในสัปดาห์นี้ พอเราหยุดไป 4 วันเด็กๆ ก็จะพบกับปี พ.ศ. 2565 สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year, Happy New Year.